สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โน นำเสนอให้ท่านได้รับชมกับกิจการร้านคาแคร์ค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ ทำเลเหมาะสำหรับการประกอบอาชีพได้เลยนะคะ สานต่อกิจการก็ได้ค่ะ พร้อมบ้านเนื้อที่ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดแปด ตารางวาค่ะ ราคาเหมายกแปลง สองล้านบาทต่อรองได้นะคะ ค่าโอนผู้ขายออกให้ด้วยค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาสามสิบหาบ อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี ด้านหน้าติดถนนลาดยางเป็นทางหลวงสาย กจ สี่ศูนย์สองเก้า ห่างจากวัดเขาสามสิบหาบประมาณ ห้าร้อยยี่สิบแปด เมตร ห่างจากตลาดนัดหัวรอประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร ห่างจากที่ว่าการอำเภอท่ามะกา สี่จุดเก้า กิโลเมตรนะคะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงค่ะ มีเพื่อนบ้าน มีไฟฟ้า มีประปานะคะ บนที่ดินก็จะมีบ้านพักอาศัยพร้อมกับกิจการร้านคาแคร์ค่ะทุกท่าน สนใจสามารถเข้าดูแลกิจการสานต่อได้เลยนะคะ หรือจะซื้อเก็บไว้เก็งกำไรไว้ประกอบกิจการอื่นๆ ก็สามารถเข้านัดชมพื้นที่ได้นะคะ ยกแปลงนี้ สองล้านบาท สนใจโทรคุยสอบถามตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ คุยเจรจากันโดยตรง แอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์ไปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ